ที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติที่ผมยืนอยู่นี้นะครับได้มีการจัดนิทรรศการในรูปแบบแนวความคิดใหม่ที่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์อื่นๆส่วนจะแตกต่างอย่างไรนั้นเราไปถามผู้รู้กันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณจุลดาหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่บอกว่าเป็นแนวความคิดใหม่ในการทำพิพิธภัณฑ์นะครับไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเวลาเราชอบไปพิพิธภัณฑ์เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีของเยอะแยะมากมายให้คนได้เข้าไปดูนะคะแต่ของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นที่ของแต่เราจะเน้นที่เรื่องราวของคน
อืม
คนที่ว่านั่นก็คือคนไทยคราวนี้แนวทางในการเรานำเสนอเนี่ยก็เป็นแนวคิดใหม่เช่นเดียวกันพิพิธภัณฑ์เราจะไม่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่บอกว่าอะไรคืออะไรเราจะไม่เป็นพิพิธภัณฑ์ปลายปิดนะคะก็คือเขาเมื่อเขาตั้งคำถามแล้วเราอาจจะมีคำตอบให้เขาประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือนั้นเขาต้องไปค้นหา
อืม
เอ่อเราจะพยายามผลักดันให้เด็กนั้นได้ค้นพบกับคำตอบด้วยตัวเองอาจจะไม่มีคำตอบนั้นแต่เขาจะ สามารถขวนขวายแล้วก็ค้นหาสิ่งที่เขาอยากจะรู้ในอนาคตได้
และแนวความคิดที่พี่จุลดาได้พูดมาเนี่ยเป็นแนวความคิดที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
จริงๆไม่นะคะไม่ได้เกิดขึ้นใหม่เพียงแต่ว่าแนวความคิดแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนเรามักจะแยกแยะชัดเจนการทดลองการจับต้องได้มักจะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในรูปแบบวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม อ๋อ
เด็กๆมักจะไปพิพิธภัณฑ์ที่นั่นเพื่อจะทดลองได้จับได้ต้องได้ได้ลองอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่
ครับ อืม
เราได้แต่ดูได้แต่
อ๋อ
ว่า เข้าไปดูมักจะเป็นของเก่า
ครับ
เราเนี่ยนำเอาศาสตร์สองศาสตร์มาผสมกันทั้งประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็การทดลองเราก็เด็กๆก็อาจจะได้ทั้งชิมได้ทั้งจับได้ทั้งดมนะคะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนี้
เอาในรูปแบบทั้งประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์มารวมกัน ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีความรู้สึกที่ มันไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ที่คร่ำครึแล้วก็มีแต่สิ่งของโบราณแต่ว่าได้มาทดลองได้มาหัวล้างข้างแตกที่นี่บ้างนะคะหกล้มที่ที่ในห้องสงครามของเราบ้างยิงปืนในห้องสงครามอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ อืม ผมคิดว่าพิพิธภัณฑ์ก็เหมือนกับบ้านเราครับที่ใครที่มาเยี่ยมบ้านเราแล้วก็จะได้รับความรู้ความอบอุ่นความสนุกสนานกลับไปด้วยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุลดาเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์เพื่อนบ้านของเราที่ทางรายการจะพาไปเพลินในวันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางโบราณคดียุคดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงครับ
โลกเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนเป็นอย่างไร ยากที่ใครจะให้คำตอบได้อย่างแน่ชัดค่ะ แต่จากประโยคที่ว่าสสารย่อมไม่มีวันสูญหายไปจากโลกทำให้ชิ้นส่วนในอดีตยังคงทิ้งร่องรอยบางอย่างเอาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป ซึ่งชิ้นส่วนที่ว่านั้นก็คือฟอสซิลของไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ จากกรุงเทพมุ่งสู่แผ่นดินอีสานบ้านไดโนเสาร์ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินถึงจังหวัดสระบุรีเข้าทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพผ่านจังหวัดนครราชสีมาถึงจังหวัดขอนแก่นจากนั้นใช้ทางหลวงหมายเลขสิบสองมุ่งหน้าสู่อำเภอภูเวียงไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงและหลุมขุดค้นต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติภูเวียงด้วยกันนะคะย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ประเทศไทยเราก็มีการขุดพบฟอสซิลไดโนเสาร์เช่นกันค่ะ แถมยังเป็นไดโนเสาร์ชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนอีกด้วยค่ะ แล้วค่ะห้องนิทรรศการค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงมีการจัดแสดงเรื่องราวของไดโนเสาร์ในแผ่นดินอีสานมาเนิ่นนาน แม้จะค่อนข้างเงียบเหงาไปบ้าง เพราะห่างไกลจากตัวเมืองแต่เรื่องราวภายในอาคารจัดแสดงก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ปุ๋ยคะนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงเนี่ยค่ะเขาจะได้ชมหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับเราได้เก็บรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับธรณีวิทยา และก็เรื่องของไดโนเสาร์นะครับมาจัดแสดงให้ชมนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องของธรณีวิทยาเนี่ยเราได้จัดตั้งแต่เรื่องของดาราจักรนะครับเรื่องการกำเนิดโลกไล่มาจนถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต หรือว่าเรื่องของหินของแร่นะครับแต่เรื่องที่เราเน้นๆเป็นเรื่องหลักๆใหญ่ๆของที่นี่ก็คือเรื่องของไดโนเสาร์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในส่วนของนี้กัน
ระหว่างแม่น้ำคือนอกจากอยู่ข้างล่างแล้วเราจะต้องยืนดูจากข้างบน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นักธรณีวิทยาจากโครงการสำรวจแหล่งแร่ยูเรเนียมของกรมทรัพยากรธรณีกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปสำรวจหาแร่ยูเรเนียมในเขตอุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สิ่งที่ได้พบและสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่ไปเจอนั้นกลับไม่ใช่แร่ธาตุค่ะ แต่เป็นกระดูกขนาดกว้างยาวประมาณหนึ่งฟุต เมื่อศึกษาเปรียบเทียบดูแล้ว พบว่าเป็นกระดูกของไดโนเสาร์ซอโรพอด หรือไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดความยาวประมาณ สิบห้า เมตร สูงประมาณ สาม เมตร คอยาว หางยาว และนั่นเองที่เป็นก้าวแรกของการค้นพบไดโนเสาร์ในประเทศไทยค่ะ
ครับสำหรับความสำคัญของที่ภูเวียงเนี่ยนะครับก็คือเป็นแหล่งแรกของประเทศไทยที่เรามีการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับแล้วเมื่อเรานำไปศึกษาวิจัยแล้วเนี่ยนะครับพบว่ากระดูกชิ้นนั้นเป็นชนิดใหม่นะครับที่เราไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนในโลกเลยครับเราได้ขอกราบอัญเชิญพระนามาภิไธยของสมเด็จพระเทพนะครับในการตั้งชื่อสกุลนะครับเจ้าตัวนี้นะครับชื่อไดโนเสาร์กินพืชภูเวียงภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่
ค่ะ อ๋อ อืม อันนี้คือเป็นชิ้นส่วนคือเป็นตัวเดียวกับตัวนี้ใช่ไหมคะ เจ้าภูเวียงโกซอรัสตัวนี้
ใช่ครับใช่แต่ว่าอันนี้เราจะจำลองมาเฉพาะส่วนที่เราสำรวจเจอแต่ส่วนโครงเหล็กตรงนี้นะครับเราจำลองให้ดูว่าโครงสร้างถ้าเต็มตัวของเขาจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้โครงสร้างลักษณะอย่างนี้ตัวขนาดประมาณนี้
ตรงนี้อ๋อ อืม ค่ะ เป้เห็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวจำลองโครงสร้างเต็มๆนี่คือตัวนี้คือชื่ออะไรคะ
อ๋อตัวนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นตัวที่ดังของเมืองไทยนะครับตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อจัดอยู่ในตระกูลไทแรนโนนะครับซึ่ง
ค่ะ ไทแรนโน
หลายคนรู้จักไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับที่ฮอลลีวูดเข้ามาสร้างเป็นภาพยนตร์ของเราก็เป็นไทแรนโนเหมือนกันแต่ว่าใช่ฮะเป็นไทแรนโนของประเทศไทยนะครับ
อ่าตัว T-Rex ค่ะ
ตัวนี้เจอที่หลุมขุดค้นที่เก้าอุทยานแห่งชาติภูเวียงตัวนี้ชื่อสยามโมไทแรนัสอิสานเอนซิส
เรา สยามโมไทรันนัสอีสานเอนซิสหรือเจ้าไทรันสยามตัวนี้ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดความยาวประมาณ เจ็ด เมตรค่ะ และนับเป็นบรรพบุรุษของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์หรือ ที เร็กซ์
ถือว่าดึกดำบรรพ์ที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ครับ
เนื่องจากมันมีอายุถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีเชียวละค่ะ
ในตระกูลไทแรนโนนะครับซึ่งกระดูกที่เราเจอที่ภูเวียงเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระดูกเชิงกรานนะครับ
อืม
ที่จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ
คือตัวนี้เหรอคะที่เห็นมีสองชิ้นนี่คือ
ใช่ครับ กระดูกเชิงกรานครับแต่ว่า
ทั้งสองอัน
ไดโนเสาร์ชนิดนี้นะครับจริงๆแล้วเขาจะมีเชิงกรานทั้งหมดสองข้าง
อื
นะครับแต่ที่เราเจอเนี่ยเราเจอข้างหนึ่งนะครับคล้ายๆกับที่โครงจำลองเขาจัดแสดงตรงนู้นนะครับ
ม อ๋อคือตรงนั้นใช่ไหมคะสองชิ้นนี้
ใช่ จุดต่อไป
ด้าน
ที่ กระดูกชิ้นนี้เราเจอที่หลุมขุดค้นที่เก้าอย่างที่พี่บอกคือที่นี่เรามีความน่าสนใจในส่วนของหลุมขุดค้นนะครับเราขุดไดโนเสาร์เนี่ยเจอทั้งหมดเก้าหลุมเลย
ค่ะ
เราทำการสำรวจเจอที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับซึ่งห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณสามกิโลนะครับตรงนี้เราเลยมีการถ่ายภาพนะครับมาให้ดูว่าแต่ละจุดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าในอดีตที่เรามาสำรวจเจอช่วงแรกๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการอนุรักษ์บางจุดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้าไปชมสถานที่จริง
ค่ะ ซึ่งในการขุดค้นยังพบกระดูกและรอยเท้าของไดโนเสาร์ชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะ เมื่อได้ฟอสซิลมาจากแหล่งขุดค้น ไม่ว่าชิ้นเล็กหรือใหญ่จะถูกนำมาในห้องนี้ และที่เห็นเป็นลายๆนี่นี่หมายถึงว่ามันแตกมาก่อนหรือว่ายังไงอะคะที่เหมือนกับว่าเอามาประสานกัน
ใช่ครับ คือซากฟอสซิลเนี่ยอยู่มาเป็นระยะเวลาอย่างหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าอายุ หนึ่งร้อย ล้านปี หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดความเสียหายบ้างผุพังไปบ้างนะครับ
จะมีแตกหักใช่ไหมคะ
ครับในการซ่อมแซมเราก็จะมีตัวมาเชื่อมมาต่อ เพื่อให้มันเป็นรูปร่างรูปทรง แล้วก็ทำการวิจัยในขั้นตอนต่อมา แล้วก็มีการรักษาสภาพกระดูกด้วยน้ำยาด้วยสารเคมี